เจ๊เจ๊มาแล้ว
ท่านรองคะ ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในส่วนของพปชรเขาประกาศตั้งเป้า150เสียงมันจะกระทบกับที่พรรคประชาธิปัตย์เขาตั้งเป้าไว้ไหมคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องแย่งคะแนนกัน
ก็ทุกพรรคครับใครได้เป็นไปตามเป้าก็ขอแสดงความยินดีด้วยล่วงหน้านะครับ
ตรงนี้
สำหรับประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้ตั้งเป้าไว้ว่าต้องเป็นกี่เสียงยังไงเพราะว่าเราก็ตั้งหลักตั้งแต่ต้นว่าเราก็แข่งกับตัวเอง ด้วยการทำหน้าที่ของเราให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุด เพราะว่าประชาธิปัตย์ก็เชื่อว่า เสียงจากประชาชนเนี่ย ที่สำคัญก็คือจะมาจาก ผลงาน มากกว่าการตั้งเป้าในส่วนของ การได้รับเลือกตั้งตรงนั้นนะครับเพราะนั้นการทำหน้าที่ทำผลงาน เพื่อพี่น้องประชาชนคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ถ้าพรรคไหนเขาได้เป็นไปตามเป้าเราก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วย นะครับ
ตรงนี้ถ้ามีการตั้งเป้าไว้แบบนี้ในการเลือกตั้งครั้งหน้าก็คือก่อนที่จะมีการเลือกตั้งนี้จะมีการจับมือกันไว้ก่อนไหมคะหรือว่าต้องรอผล
ก็ต้องฟังเสียงประชาชนก่อนผมคิดว่าตรงนั้นคือเสียงสวรรค์แล้วก็เป็นคำตอบสำหรับระบบรัฐสภา เพราะว่าจะต้อง ให้ประชาชนเป็นคนแรกที่ให้คำตอบ ครับ
แล้วในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์จะต้องมีการปรับกลยุทธ์อะไรยังไงไหมคะ
ก็เราก็ทำหน้าที่ของเราอันนั้นก็คือ สิ่งที่ชัดเจนมาตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ในช่วงระยะเวลา 2-3 ปีที่ ร่วมรัฐบาลทำหน้าที่ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลเราก็ทำหน้าที่ของเราเต็มที่แล้วก็ปรากฏผลงานที่ชัดเจน หลายประการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สิ่งที่เราได้ กำหนดไว้เป็นเงื่อนไขก่อนร่วมรัฐบาลก็มีผลงานปรากฏชัดเจนไม่ว่าจะเป็นประกันรายได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะเดินหน้าพาประเทศไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพียงแต่ว่าบางเรื่อง เช่นการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะให้สำเร็จทุกเรื่องมันก็ยังเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเรามีเสียงแค่50แต่ถ้าอนาคตเรามีมากกว่านี้เราเสนอได้เองในนามพรรคเนี่ยเราก็จะทำได้มากกว่านี้นะครับ
ถือว่าในสิ่งที่เราทำนี่คือได้ครบตามเป้าใช่ไหมคะเงื่อนไข
ก็อย่างน้อยเงื่อนไขก่อนร่วมรัฐบาลเราก็ทำได้สำเร็จทุกข้อนะครับ แล้วก็ส่วนการลงพื้นที่เนี่ยผมก็ทำหน้าที่ลงพื้นที่มาตลอดอย่างเช่นเดือนเมษายนนี้ก็เตรียมจุรินทร์ออนทัวร์ไว้ก็กว่า10จังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นพิษณุโลกระยองชัยภูมินครราชสีมา พังงาภูเก็ตสุราษฎร์กระบี่ สงขลา จังหวัดชายแดนใต้อย่างนี้เป็นต้นนะครับที่จะลงไปพบพี่น้องประชาชนแล้วก็ลงไปแก้ไขปัญหาต่างๆให้หรือว่าไปขับเคลื่อนนโยบาย ที่เราต้องทำหน้าที่ของเราครับ
หัวหน้าคะในสนามกทมค่ะ ตอนนี้เอสุชัชวีสุชัชวีอาจจะมีผลคะแนนจากโพลเป็นรอง มีการต้องปรับกลยุทธ์หรือว่ามีความกังวล
ผมไม่ขอให้ความเห็นเรื่องผู้ว่ากทมนะครับเพราะว่า แม้จะส่งในนามพรรคแต่ว่ากฎหมายห้ามหัวหน้าพรรคช่วยหาเสียงเพราะนั่นอันนี้มันก็เป็นอุปสรรค ประการหนึ่งแต่ว่าเมื่อยังไม่แก้กฎหมายเนี่ยหรือยังแก้ไม่ได้ที่จริงประชาธิปัตย์เสนอแก้กฎหมายไปแล้วแต่ว่ายังไม่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายก็ไม่ขอให้ความเห็นเรื่องผู้ว่ากทมนะครับ
การให้กำลังใจหรือให้คำแนะนำ
ขอความกรุณาที่จะไม่ให้ความเห็น ตรงนี้เดี๋ยวจะกลายเป็น เรื่องอื่นโดยไม่จำเป็นนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะท่านรอง
ขอบคุณครับ จบไหม